กราบสำบายดีครับพี่น้องป้องปายสุขูสุคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับบ้ามหาเชฟครับกำลังนะครับเบิ่งเวลาอยู่ครับเบิ่งประมาณนะครับ ใกล้จะตี 2ครับกำลังสิท่าเบิ่งครับ ท่าเบิ่งหิมะแรกสิตกอยู่ในเกาหลีใต้เนาะครับว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าก่อนที่ท่าเบิ่งนี่ผมไปซื้อเตรียมอุปกรณ์ว่าสิมาเฮ็ดอันนั่นนะพี่น้องนะ ว่าสิมาเฮ็ดบิงซูนะบิงซูอยู่เกาหลีนะที่เขาบอกว่าเอาหิมะมาเฮ็ดนะครับถ้าเบิ่งถ้าติดตามเบิ่งในคลิปนะครับ แต่ว่านี่ก่อนอื่นนี่ครับ ผมเลยมาเฮ็ดคอนเทนต์นี่ครับไอ้ว่ามีเงิน10,000นะครับ ประมาณ270บาทไทยนะครับ เงิน10,000ในเกาหลีนี่ซื้อหยังอยู่ใน ร้านเซเว่นร้านสะดวกซื้อนะครับ ในเกาหลีนะครับ พวก GS นะครับเซเว่นก็มีอยู่มันอยู่ไกล GS คล้ายๆเซเว่นเกาหลีนะครับ เข้าไปเบิ่งกันเลยครับว่า10,000นี่ซื้อหยังได้แน่นะครับว่าของมันสิแพงส่ำใดครับไปกันครับ นั่งใส่สูทออกไปข้างนอกครับพี่น้องโอ้บรรยากาศหนาวแห้งเลยครับต้องใส่อย่างสินะครับ โอ้ ไฟบ่มีเลย ปึ๊บ บรรยากาศในกลางคืนท้องฟ้ามันก็ รู้สึกว่าปลอดโปร่งแจ่มใสแล้วครับ ว่ามันจะตกยามใดเห็นได้ ท้องฟ้าว่าเป็นอึมครึมแล้วครับแต่ว่า อยู่นี่เขาเจ้าว่า หม่องผมอยู่นี่ ประมาณ6 โมงมันครับ จังสิตกเนาะ แต่ผมจะไปซื้อของอยู่ซี่อยู่ครับเอาจักรยานไปดีกว่า รู้สึกว่ามืดๆครึมๆแล้วความชื้นมีแล้วนะครับความชื้นของอากาศมีแล้ว น่าจะตกอยู่ครับมื้อนี้ แต่ว่าไปซื้อเบิ่งครับว่า10,000น่ะมันซื้อหยังได้แน่นะ หาซื้อน้ำแดงมันครับ จักรยานนี่นะครับไปโดยจักรยาน อยู่ไกลเติบอยู่ครับหนาว บางครั้งคืนๆก็ออกไปหากินครับ มันก็จังเสียเนาะพี่น้อง คนบ่ค่อยมีมันเงียบงัดสนิทครับ เงียบสนิทแห้งช่วงนี้ ตึกไปเฮ็ดงาน ของเก่าเนาะ ถึงสูงหม่องเฮ็ดงาน ก็โอเคอยู่ครับมา ยามมื้อคืนโอ้เงียบมิดซีรี อากาศก็ เย็นแห้งครับพี่น้อง แต่ว่ามันความชื้นเขาเจ้าเปลี่ยนเวลาแล้วครับเบิ่งโปรแกรมบางหนึ่ง น่าจะ6 โมงเช้าแล้ว ครับอาหารลากินเงิน10,000ครับ พี่น้อง ซื้อหยังได้เนี่ย โอ้มาพอเบิ่งอาหารแล้วหาของอยากของกินครับ แต่ละอย่างบักทั่วนี่ก็1,200แล้วพี่น้องกับแกล้ม บักทั่วนะครับ 1,200มาม่าครับมาม่า หาแล้วกินในมื้อคืน ขนม1,500ครับ คิดเบิ่งก่อนครับ1,500อันนี้ก็2 บวก 3นะครับ2 บวก 1เป็น3ห่อครับ 3,000ห่อละ1,000กับแกล้ม ซื้อกับแกล้มบ่ไปไว้ห่อละพัน มาม่าครับ800มาม่าห่อน้อยๆบ้านเฮานะครับ500เนาะ500 950 1,500ครับเราใช้ยี่ห้อ มาม่า1,500ครับ1,500ได้หลายห่ออยู่10,000 300มีหลายรุ่นนะครับมาม่าเผ็ดที่สุดอยู่ไสเนาะ เผ็ดที่สุด2+1ใช่บ่ เผ็ดมาม่าเผ็ดที่สุด2+1 3ห่อ2,100เนาะ3ห่อ2,100พัน เพราะมันเผ็ดที่สุดเลยนี่มันแดงซื่อ เอานี่ครับ3,000ได้มา3ห่อพี่น้อง3ห่อก็ประมาณ2,100เนาะ โอ้ใส่ตะกร้าครับ ใส่ตะกร้าครับ2,100ผมมาสิมาหาซื้อน้ำหวานหน่อยเด้ ไปใส่ อันนี้ หมดไป2,100แล้วครับ3ห่อ2,100เอาขนมไปอีกครับ ขนมไปอีก เอาขนมไปอีกอันนี้ขนมมาม่า3,000ขนมไปอีก3,000ก็เป็น5,000แล้วเนาะ5,000แล้ว คิดว่า5,000แล้ว5,000แล้วครับ ซื้อน้ำไหมครับน้ำอีก ต้องมีน้ำนะครับ น้ำข้างนอกเนาะ ผมมาเดี๋ยวไปเฮ็ดบ่อยๆนะ กาแฟ ซื้อข้าวไปไว้ดีกว่าครับพี่น้อง ข้าวนอกขนม มาม่าแล้วก็ ข้าวก็ขายกันนะครับไปเบิ่งข้าว ข้าวนี้2,200ครับ2 บวก 1 3,400เห็นบ่ข้าวก็คล้ายกันครับห่อน้อยๆ ห่อใหญ่อิ่มห่อหนึ่งกับ2,000ครับข้าว ส่วนมากก็ซื้อเป็น2 บวก 1ครับ ซื้อ2แถม1ครับ3อันก็4,800ประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมเอาเครื่องดื่มดีกว่าข้าวมีอยู่ครับ เอาเครื่องดื่ม หาเครื่องดื่ม เครื่องดื่ม1,300เสียโนดแล้วมาครับเครื่องดื่ม ซื้อไปให้เสียโนดครับเครื่องดื่ม1,300นะเครื่องดื่ม1,300ให้เสียโนด เรามักนะ อันนี้1,400อ่ะ น่าจะพอแล้วมั้ง อันนี้ก็อยู่1,400ครับผมงบประมาณมานี่แหละครับพอแล้ว มาเข้าไปจ่ายเงินกันครับ แทนของกับกวางยุคต้นหน้าแล้วครับพี่น้องครับ เบิด ประมาณนะครับ 7,800ครับบ่เอาเข่านะเอาเข่าครับ10,000พอดีครับเข่า2,200ครับ2,200นี่เลือกได้นะครับ เดี๋ยวกล้องเดียวหรือ2กล้องนะครับขนาดพออิ่มนะครับพี่น้องที่เอาให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับ10,000พอดีครับสำหรับหิวส่งรอบดึกครับพี่น้องมาม่าได้3ห่อแล้วมาเบิ่งครับ มาม่าได้3ห่อนะครับ เป็น3,400นะครับมาม่า3ห่อนะ อันนี้ก็1,100ครับ ตก3,000ครับห่อละ1,000มันฝรั่งครับมาไว้ถ้ากับแกล้มเนาะมันฝรั่ง นี่ครับ มันฝรั่งไว้ถ้ากับแกล้มสำหรับผู้ใด มักกินแอลกอฮอล์แหน่จักหน่อยก็อยากมีเบียร์กันนี่เบียร์ครับ1,600ครับ1,600วอนครับกระป๋องหนึ่งนะครับเบียร์ถูกที่สุดแล้วครับเนี่ย เขาบอกยี่ห้อนะครับเนาะ แล้วก็มี น้ำอัดลมครับ น้ำอัดลมก็ถือแน่นะครับ หลักพันนี่นะครับเมื่อทั้งหมด7,800ครับ ผมเอาเขากันเอาเขาพ่อหนึ่งพอดีครับนี่นะครับได้ชีวิตอยู่ในเกาหลีใต้ครับ เงิน270แต่กี่เรทเงินนะครับ เมื่อหนึ่ง300เนาะครับ เรทเงินนะแต่ตอนนี้เหลือ270ครับลดลงแห้งครับเงินที่เกาหลี นะครับค่อยใส่ค่อยประหยัดเขาคาบหนึ่งกับ5,000ครับ ย่างถือสุดนะครับผมไปกินข้าวกันซื้อมาม่ามากันประหยัดลงแน่ครับ3ห่อก็ได้อยู่ครับ เนี่ยถ้าคนประหยัดครับ ค่อยสะสมเก็บเงินนะครับแต่ว่ามื้อนี้คง สิตกประมาณ6 โมงเช้านะครับโอ้นั่งถ่าจนเกิดกันเลยได้มาสดมาม่าถ่านะครับ สดมาม่ารอบดึกครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีใต้บ้ามหาเชฟ ขอให้อยู่ดีมีแห้งรักษาสุขภาพสุขทุกคนเด้อครับ พอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ ขอบคุณครับ